Nissan Note รถครอบครัวขนาดเล็กในราคาย่อมเยาสองสีสองแบบจะมีอะไรดีบ้าง เดี๋ยวน้องหมวยพาไปดูค่ะ สีขาวสไตล์มินิมอลกับคันนี้เลย Nissan Note หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดขอบเป็นสีขาวนะคะ สไตล์เก๋ๆเลยค่ะ และคันนี้มาพร้อมกับระบบ Push Start นะคะสำหรับคันนี้นะคะสามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม และเครื่องเล่น ซี ดี ได้ด้วยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับระบบ Air Auto ค่ะ และเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัย Power นะคะ และมาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากเลยค่ะ สองหมื่นหกพัน และคันนี้นะคะ มาพร้อมกับคู่มือการใช้งานครบเลยค่ะ มาพร้อมกับราคาเบาๆที่อยากจะบอกต่อ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และนี่เลยค่ะ สีดำสุดคลาสสิก Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ Push Start ค่ะ คันนี้หน้าจอทัชสกรีน สามารถฟังวิทยุและเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ แถมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เองค่ะ ภายในสี two-tone มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงค่ะ คันนี้ราคาเบามาก ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถที่ร้านเรามีการรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะคะ และพิเศษสุดๆสำหรับสองคันนี้นะคะ รับฟรีไปเลยประกันภัยให้เลยค่ะ หนึ่งปีเต็ม และยังมีโปรโมชั่นเสริมอีกเพียบนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน แถมยังส่งรถฟรีให้ด้วยทั่วประเทศค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสองคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ Autovilla สาขาลำลูกกา หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ด้านโปรไฟล์ด้านนี้ได้ค่ะ